สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการเจาะก่อนเกม Match Focus นะครับ เจาะก่อนเกม Match Focus วิเคราะห์ล่วงหน้าไปประมาณ 2 สัปดาห์เลยนะ เพราะว่าเรารวมทุกอย่างเลย ทั้งบอลถ้วยนะครับ แล้วก็ทีมชาตินะครับ ไม่นับบอลลีกบอลลีกเราไม่นับเราพูดแค่บอลถ้วยกับทีมชาตินะครับ รายการสำคัญสำคัญนะก็อย่างเช่น EFL ครับ รอบ 3 ก็คือ carabao cup นะครับ รอบ 3 รอบเนี้ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 16 คู่ 32 ทีมนะครับผม เป็นการพบกันระหว่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์กับกริมสบี้ทาวน์ นะครับ โอ้โห คู่นี้เหรอ ผมว่ากริมสบี้น่าจะใช้ดวงหมดแล้วแหละ น่าจะเป็นเชฟเวนที่เข้ารอบ เบรนท์ฟอร์ดกับแอสตันวิลล่าเคยเจอกันมาแล้วเบรนท์ฟอร์ดชนะแอสตันวิลล่า1-0 น่าจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่ย้ำแค้น นะครับคริสตัลพาเลซกับมิลวอลผมว่าคริสตัลพาเลซน่าจะผ่านเข้ารอบได้ น่าจะชนะมิลวอล แล้วก็สวอนซีกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ดูแล้วน่าจะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จะเข้ารอบ บาร์นสลีย์กับไบรตันไม่น่ามีปัญหาไบรตันเจอแมนซิตี้ชนะมาแล้วบาร์นสลีย์ ดูแล้วไบรตันน่าจะไม่คณามือ น่าจะสบายจะชนะบาร์นสลีย์แน่นอน แล้วก็เบิร์นลี่กับคาร์ดิฟ เบิร์นลี่น่าจะผ่านคาร์ดิฟได้นะครับฟูลแลมเจอกับเคมบริดจ์ทาวน์เอาเข้าไปเคมบริดจ์ยูไนเต็ด ไม่ใช่เคมบริดจ์ทาวน์นะครับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดฟูลแลมจะชนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับเข้ารอบต่อไปลินคอล์นซิตี้กับเชลซีน่าจะเป็นเชลซีที่เข้ารอบ วีแกนแอตเลติกกับวิคอมวันเดอเรอร์ผมว่าวีแกนจะผ่านวีคอมได้ครับ วูฟกับเอเวอร์ตันเคยเจอกันมาแล้วในพรีเมียร์ลีกวูฟแพ้เอเวอร์ตันคาบ้าน 2-3 น่าจะเป็นทางเอเวอร์ตันที่จะย้ำแค้นวูฟครับเข้ารอบอีกครั้งหนึ่ง เข้ารอบไปนะครับไม่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> เข้ารอบไปชนะอีกครั้งหนึ่งเมื่อเข้ารอบสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ เจอในลีกก็ชนะมาแล้ว ในนี้ก็จะชนะอีกและก็เป็นเอเวอร์ตันที่เข้ารอบ นะครับ แล้วก็เร็กแฮมกับเรดดิ้งโอ้โหคู่นี้เลือกยากครับ ถ้าให้เลือกเลือกเจ้าถิ่นดีกว่าเร็กแฮม ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันลิเวอร์พูลน่าจะผ่านเข้ารอบอยู่แล้วครับ ถ้าไม่พลาดกันเอง ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะผ่านเข้ารอบอยู่แล้วครับ เพราะว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ตอนนี้หล่นไปอยู่ลีกไหนก็ไม่รู้แล้ว ไม่ได้อยู่แชมเปี้ยนชิพด้วย ดูแล้วแมนซิตี้น่าจะผ่านได้ครับ นิวคาสเซิลกับแบรดฟอร์ดซิตี้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนี่แหละครับ ที่จะเข้ารอบสเปอร์กับดอนคาสเตอร์โรเวอร์สเปอร์อาจจะแพ้บอร์นมัธแต่ผมว่าเจอดอนคาสเตอร์โรเวอร์ไม่น่าพลาดครับ ชนะแน่ เข้ารอบแน่นอน แล้วก็พอร์ตเวลกับอาร์เซนอลก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลที่จะเข้ารอบครับผ่านพอร์ตเวลได้แน่นอน เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะทายถูกไปกี่ทีม นะครับผม ทีนี้ไปดูกันที่ เดเบโพคาวนะครับ รอบที่ 2 นะครับผม ยังไม่มาเหรอ เดเบโพคาว รอบที่2น่าจะยังไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดเหมือนมีแค่รอบแรก เนาะ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่ายังไม่จับสลากครับรอสักพักหนึ่ง นะครับนึกว่ามาแล้วนะเห็นตอนแรกเห็นบอกมีทีมที่เจอกันอีกนะนี่รู้นี่ว่าใครเจอใคร ใช่ไหมเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งครับอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหม เดเบโพคาว อ๋อยังนะครับ ขอโทษทียังไม่จับนึกว่าจับแล้วเห็นพูดมาตอนแรกนึกว่าจับแล้วยังไม่จับนะครับ โอเค ใช่ทีนี้ไปฟุตบอลโลก 2026 เลยดีกว่า นะครับผมจะทำการแข่งขันรอบคัดเลือกนะครับโซน ทุกโซนเลยครับ AFC นะครับผมก็คือ เอเชียนะครับ ตอนนี้ได้8ทีมนะครับ CAF นะครับก็คือแอฟริกา นะครับได้9นะครับโอ้ได้เยอะนะครับแล้วก็คอนคาเคฟครับคือโซนอเมริกาเหนือนะครับเจ้าภาพอย่างเดียวก็รอไป3ทีมแล้วครับ มีแคนาดาสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกนะเพราะฉะนั้นจะเหลือให้เล่นจริงๆเป็นแค่3ทีมเท่านั้นที่จะเข้ารอบตามเจ้าภาพทั้ง3ชาตินี้เข้าไป นะครับแล้วก็คอนเมบอลคืออเมริกาใต้ได้6ทีมครับผม โอ้โหเอเชีย46ได้8แอฟริกา54ได้9คอนคาเคฟ35ได้6อเมริกาใต้10ได้6อ่ะ <laughs> โอ้โหเกินครึ่งอะครับ เกินครึ่ง ทวีปใช่ครับแล้วก็ OFC คือโอเชีย11ได้1ก็คือได้เข้าไป1ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิด1ที่ว่าน่าจะเป็นนิวซีแลนด์ ยูฟ่าหรือทางยุโรปมี55ครับสมาชิกฟีฟ่ามี55ทีม จะมีทีมที่ได้เข้ารอบไป16ทีม1ใน3โดยประมาณ นะครับ เพย์ออฟอีก2เพย์ออฟข้ามทวีปใช่ไหม อีก2นะครับผมรวมทั้งหมด48ทีมพอดีครับฟุตบอลโลกครั้งหน้าที่จัดขึ้นที่โซน อเมริกาเหนือนะครับคอนคาเคฟแคนาดาสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกนะครับผมทีม สามชาตินี้มีเมืองที่จะจัดก็มีมอนทรีออลนะครับเอ็ดมันตันแล้วก็โตลอนโตนะครับ แล้วก็สหรัฐอเมริกามีลอสแอนเจลิสนะครับนครนิวยอร์กนะครับผมแล้วก็วอชิงตันดีซีแล้วก็ดัลลัส แคนซัสซิตี้ นะครับเดนเวอร์นะครับเดนเวอร์นักเก็ตใช่ ฮุสตันนะครับผมแล้วก็บอลติมอร์ นะครับแล้วก็แอตแลนตา นะครับฟิลาเดลเฟีย นะครับแล้วก็เนชวิลล์โอ้โหไก่เผ็ดมากครับเนชวิลล์ แล้วก็ซีแอตเทิล นะครับแล้วก็ซานฟรานซิสโก นะครับบอสตัน นะครับซินซินนาติ นะครับไมอามี่ นะครับแล้วก็ออร์แลนโด นะครับโอ้โหหลายเมืองมากครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกครับมีเม็กซิโกซิตี้มอนเทเรนะครับแล้วก็กัวดาลาฮารานะครับ โอ้โห หลายเมืองมากๆนะครับมีอเมริกามีเยอะสุดนะครับผมโดยโซนยุโรปนะครับผมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ทั้งหมด12กลุ่มนะครับ ก็ มีดังต่อไปนี้นะครับเริ่มจากกลุ่ม A ครับ มีเยอรมันสโลวาเกียไอร์แลนด์เหนือลักเซมเบิร์ก นะครับ โหกลุ่มนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นเยอรมันครับเข้าที่1ไม่ได้เห็นว่าสีเขียวแล้วเยอรมันเข้านะ แค่เป็นการคาดการณ์ไว้เฉยๆเพราะตอนนี้พวกเขาคือยังไม่ทีมในกลุ่มนี้ยังไม่มีใครลงสนามเลยยังไม่มีใครแข่งกันเองเลย นะครับแต่เดาว่าเยอรมันน่าจะที่1สโลวาเกียไอร์แลนด์เหนือลักเซมเบิร์กน่าจะเป็นสโลวาเกียน่าจะดูดีสุดเพราะว่ามีมาตินดูบาฟก้าเป็นโกใช่ไหม <laughs> น่าจะดีสุดสตานิสลาฟโลบอตก้าอะไรอย่างเงี้ยสโลวาเกีย นะครับกลุ่ม B มีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนสโลวีเนียโคโซโวคู่กลุ่มนี้มันหน่อยครับแต่โคโซโวดูแล้วไม่น่าได้น่าจะแย่งกัน3ทีมไม่สวิส ที่มีโกเป็นยานซอมเมอร์สวีเดนมีวิกเตอร์ ยูเคเรสหรืออเล็กซานเดอร์อิซักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นกองหน้า สองคนนี้เป็นกองหน้าใช่ใช่ แล้วก็สโลวีเนียนะครับผมยางก้าบิโยน <laughs> อดีตนักเตะอูดิ นะครับผมสโลวีเนีย นะครับแล้วก็กลุ่ม C ครับมีเดนมาร์กกรีซสกอตแลนด์เบลารุสแย่งกัน3ทีมครับเดนมาร์กกรีซสกอตแลนด์เบลารุสไม่น่าได้ นะครับมีทีมหนึ่งก็ตกรอบ แน่นอนไม่เดนมาร์กก็กรีซสกอตแลนด์แต่เดนมาร์กภาษีดีสุดตอนนี้ ดูแล้วน่าจะแข็งสุดเพราะว่าอย่างน้อยๆยังมีลาสบุสฮอยลุนครับผม เอมิลฮอยเบียก นะครับคริสเตียนอีริกเซนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลุ่ม D มีฝรั่งเศสยูเครนไอซ์แลนด์อาเซอร์ไบจานแย่งกัน3ทีมแต่ดูแล้วฝรั่งเศสไม่น่าพลาดน่าจะที่1ที่2แย่งกันระหว่างยูเครนกับไอซ์แลนด์ครับอาเซอร์ไบจานไม่น่าได้ แล้วก็กลุ่ม E ครับมีสเปนตุรกีจอร์เจียบัลแกเรียก็น่าจะเป็นสเปนที่เข้า ถ้าดูจากมาตรฐานแล้วไม่น่าผิดพลาดพวกเขาน่าจะผ่านได้แน่ๆแต่ตุรกีต้องวัดกับจอร์เจียกับบัลแกเรียนี่สนุกแน่นอนนะครับแต่บัลแกเรียไม่มีดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟแล้วนะ เลิกเล่นไปแล้วนะครับผม ส่วนกลุ่ม F มีโปรตุเกสนะครับคริสเตียโนโรนัลโดยังเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ และเจอกับฮังการีของโดมินิกสวอสไลแบ็คขวา <laughs> โหเล่นดีเฉยเลยนะครับผม แบ็คขวาคนปัจจุบันของทางลิเวอร์พูล นะครับโอ้โหฮังการีนะครับแล้วก็ไอร์แลนด์นะครับยักษ์เขียวนะครับ แล้วก็อาร์เมเนียก็อะไรเฮนริกมคิทยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กลุ่ม G ครับมีโปแลนด์ฟินแลนด์ฮอลแลนด์ลิทัวเนียแล้วก็มอลตา ลิทัวเนียกับมอลตาผมว่าไม่น่าผ่านเข้ารอบแยกกัน3ทีมครับไม่โปแลนด์ฟินแลนด์ก็เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นี่แหละใช่ฮอลแลนด์ฟินแลนด์โปแลนด์นะครับ3แลนด์นี่นะครับเข้ารอบ กลุ่ม H มีบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา นะครับบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาโรมาเนียไซปรัสออสเตรียซานมาริโนซานมาริโนไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วไซปรัสไม่น่าได้ ขนาดเขามี3คะแนนนะแต่ออสเตรียเขาเพิ่งแข่งไปนัดเดียว ชนะนัดหนึ่งส่วนไซปรัสชนะ1แพ้1ไปแล้วออสเตรียของราล์ฟ รังนิกใช่ครับ สนุกแน่ครับกลุ่ม H แล้วก็กลุ่ม I นอร์เวย์อิสราเอลเอสโตเนียอิตาลีมอลโดวา นะครับอิตาลีมี เจนเนโร กาตูโซ่เป็นโค้ชไม่รู้จะรอดไหมนะครับเพราะว่าการขวางคอหลายทีมเหลือเกินนอร์เวย์มีเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับผมอิสราเอลนะครับก็ไม่ธรรมดาเก็บเป็น6คะแนนแล้ว นะครับโอ้โห เอสโตเนียนี่ขนาดไม่มีอะไรยังได้3คะแนนแล้ว นะครับอิตาลียัง0อยู่มอลโดวาก็0นะครับน่าเป็นห่วงมากๆอิตาลีเสี่ยงตกรอบสูงมากครับโค้ชไม่น่าเก่งเลยครับเจนโร กาตูโซ่ ดูด้านทาง น่าจะหนักไปทางมีปัญหากับลูกทีมมากกว่า <laughs> นะครับผม คะแนนไม่เอาเลยนะครับเน้นมีปัญหาลูกทีมไปก่อนกลุ่ม J มีเวลมาซิโดเนียคาซัคสถานเบลเยียมลิเทนสไตน์ นะครับ สนุกแน่ แล้วไม่เบื่อไม่เมาที่เจอกันบ่อยมากเบลเยียมกับเวลเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบอลยูโรเนี่ยเจอบ่อยมาก นะครับแล้วว่ากลุ่ม K ครับมีอังกฤษแอลเบเนียลัตเวียเซอร์เบียอันดอร่ากลุ่มนี้ไม่น่ามีปัญหาอังกฤษเข้ารอบแน่นอนนะครับผมดูยังไงก็เหนือกว่าทางแอลเบเนีย ลัตเวียเซอร์เบียแล้วก็อันดอร่าแต่เซอร์เบียน่าจะแข็งสุดแล้วในกลุ่มนี้ ดูแล้วอังกฤษที่1เซอร์เบียที่2นะครับ แล้วก็กลุ่ม L มีเช็กเกียนะครับหรือสาธารณรัฐเช็กนะครับผมแล้วก็มอนเตเนโกรโครเอเชียหมู่เกาะแฟโรแล้วก็ยิบรอลตาหมู่เกาะแฟโรกับยิบรอลตาดูแล้วยังไงไม่เข้ารอบแน่แย่งกัน3ทีมครับเช็กมอนเตเนโกรแล้วก็โครเอเชีย นะครับผมจะรอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะเข้ารอบบ้างนะครับซึ่งโควต้าของ ยูฟ่าได้มา16ทีมนะครับ แต่จะมีเพย์ออฟข้ามทวีปหรือว่ามีอะไรมากกว่านี้ไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับผมซึ่งตอนนั้นใกล้ๆจะสรุปแล้วคือประมาณช่วงเดือนตุลาหรือพฤศจิ เนี่ยนะครับจะได้ทราบแล้วล่ะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะ ได้เข้ารอบบ้างนะครับผมซึ่งโปรแกรม นะครับของ เกมที่5นะครับ ซึ่งพี่มีเพียบเลยนะครับคาซัคสถานกับเวลนะครับจอร์เจียตุรกีลิทัวเนียมอลตาลักเซมเบิร์กไอร์แลนด์เหนือนะครับผมแล้วก็สโลวาเกียเยอรมันบัลแกเรียสเปน เนเธอร์แลนด์โปแลนด์ลิเทนสไตน์เบลเยียมสโลวีเนียสวีเดนนะครับสวิตเซอร์แลนด์โคโซโวกรีซเบลารุสเดนมาร์กสกอตแลนด์ไอซ์แลนด์อาเซอร์ไบจัน ยูเครนฝรั่งเศสมอลโดวาอิสราเอลอิตาลีเอสโตเนียหมู่เกาะแฟโรโครเอเชียมอนเตเนโกรเช็ก นะครับแล้วก็ลัตเวียเซอร์เบียอาร์เมเนียโปรตุเกสอังกฤษอันดอร่า ไอร์แลนด์ฮังการีนะครับออสเตรียไซปรัสแล้วก็ซานมาริโนบอสเนียนะครับ คาซัคสถานกับเวลส์ผมว่าเวลชนะแน่นอน จอร์เจียตุรกีตุรกียังดูดีกว่า อาจจะบุกชนะจอร์เจียได้ลิทัวเนียมอลตาลิทัวเนียดีกว่ามอลตาลิทัวเนียชนะมอลตา ลักเซมเบิร์กกับไอร์แลนด์เหนือไอร์แลนด์เหนือ ยังดูดีกว่าจะบุกชนะลักเซมเบิร์กได้สโลวาเกียเยอรมันเยอรมันชนะอยู่แล้วครับแล้วก็บัลแกเรียสเปนสเปนบุกชนะบัลแกเรียแน่นอนครับฮอลแลนด์โปแลนด์ฮอลแลนด์ดีกว่าครับชนะโปแลนด์แล้วก็ลิกเทนสไตน์กับเบลเยียมเบลเยียมจะบุกชนะลิกเทนสไตน์ครับแล้วก็สโลวีเนียสวีเดนคู่นี้ออกเสมอ เสมอแล้วกันหรือถ้าจะมีผู้ชนะยังคิดว่าเป็นสวีเดน แต่เสียวเสมอ <laughs> แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์โคโซโวสวิตเซอร์แลนด์จะชนะโคโซโวครับ โอกาสหลุดเสมอแบบยิ่งเง่าก็มีแต่ว่าไม่น่าเสมอสวิตเซอร์แลนด์จะชนะเพราะได้เล่นในบ้านด้วยกรีซเบลารุสระวังเสมอนะครับเพราะฉะนั้นกรีซมีสิทธิ์เสมอเบลารุสแต่ว่าถ้ามีชนะยังเป็นกรีซมากกว่า ถ้าชนะคงเฉือนนะไม่ 1-1 ก็ 2-1 นะครับเดนมาร์กกับสกอตแลนด์เดนมาร์กชนะแน่นอนครับแล้วก็ไอซ์แลนด์อาเซอร์ไบจานไอซ์แลนด์ชนะแน่นอนยูเครนฝรั่งเศส อย่าประมาทยูเครนเพราะเล่นบ้านยูเครนด้วยฝรั่งเศส แต่ผมว่าฝรั่งเศสมาตรฐานสูงครับเดี๋ยวนี้น่าจะบุกชนะยูเครนได้แล้วก็มอลโดวาอิสราเอล อิสราเอลจะบุกชนะมอลโดวาครับอิตาลีเอสโตเนียอย่าประมาทเอสโตเนียนะครับเพราะว่าเอสโตเนียมี3คะแนนแล้วแต่อิตาลีจะชนะเอสโตเนียครับ หมู่เกาะแฟโรกับโครเอเชียโครเอเชียบุกชนะหมู่เกาะแฟโรแน่นอนมอนเตเนโกรกับเช็กเช็กจะบุกชนะมอนเตเนโกรลัตเวียกับเซอร์เบียเซอร์เบียจะบุกชนะลัตเวียครับอาร์เมเนียกับโปรตุเกสโปรตุเกสจะบุกชนะอาร์เมเนียครับอังกฤษจะชนะอันดอร่าชนะประมาณ2ลูก น่าจะประมาณนี้ครับ ไม่น่าจะถึงขั้นถล่ม 5-0 อะไรเพราะว่าอังกฤษดูทรงน่าจะเน้นผลครับ ไอร์แลนด์ฮังการี ฮังการีดูดีกว่าครับผมว่าเสมอกัน คือดูว่าฮังการีไม่น่าแพ้อย่างน้อยๆจะไม่แพ้ไอร์แลนด์ที่บ้านของไอร์แลนด์ ออสเตรียกับไซปรัสออสเตรียจะชนะไซปรัสครับแล้วก็ซานมาริโนกับบอสเนียบอสเนียบุกถล่มซานมาริโนน่าจะมีสัก4ลูกเป็นอย่างน้อยครับ แล้วก็เกมถัดมาเลยนะครับเกมที่6นะครับของรอบคัดเลือกนะครับ จอร์เจียกับบัลแกเรียจอร์เจียจะชนะบัลแกเรียครับ ลิทัวเนียเนเธอร์แลนด์ลิทัวเนียฮอลแลนด์นี่แหละ ฮอลแลนด์จะบุกชนะลิทัวเนีย นะครับมาซิโดเนียลิกเทนสไตน์มาซิโดเนียเหนือจะชนะลิกเทนสไตน์นะครับ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วครับจากเดิมมาซิโดเนีย เป็นนอร์ทมาซิโดเนียแล้วครับ ประเทศเดียวกันครับ แล้วก็ลักเซมเบิร์กกับสโลวาเกีย สโลวาเกียจะบุกชนะลักเซมเบิร์กครับเยอรมันกับไอร์แลนด์เหนือเยอรมันชนะไอร์แลนด์เหนือแน่นอนครับตุรกีสเปนสเปนบุกชนะตุรกีครับโปแลนด์ฟินแลนด์โปแลนด์จะชนะฟินแลนด์ครับ เบลเยียมจะชนะคาซัคสถานครับ โคโซโวกับสวีเดนสวีเดนจะบุกชนะโคโซโวครับสวิตเซอร์แลนด์กับสโลวีเนียคู่นี้สวิตเซอร์แลนด์จะเถือสโลวีเนียแบบหวุดหวิดเฉือนแบบ 2-1 อะไรเงี้ยคือสโลวีเนียเจอเกมหนัก2เกมรวดเลยนะเจอสวีเดนแล้วก็เจอสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ โอ้โหแล้วก็เบลารุสสกอตแลนด์สกอตแลนด์ยังดูดีกว่าเบลารุสครับชั่วโมงนี้จะบุกชนะเบลารุสครับ กรีซกับเดนมาร์กเดนมาร์กบุกชนะกรีซครับ อิสราเอลอิตาลีอิตาลีมีสิทธิ์บุกชนะอิสราเอลครับ ยิบรอลตาร์ หมู่เกาะแฟโรคู่นี้บ้าบอคอแตกทั้งกันทั้งคู่แต่หมู่เกาะแฟโรดีกว่ายิบรอลตาร์เล็กน้อยครับจะบุกชนะยิบรอลตาร์ครับ โครเอเชียมอนเตเนโกรโครเอเชียจะชนะมอนเตเนโกรครับ อาเซอร์ไบจานยูเครนยูเครนบุกชนะอาเซอร์ไบจานแน่นอน ไอร์แลนด์กับอาร์เมเนียไปเยือนอาร์เมเนียไอร์แลนด์ยังดูดีกว่าอาร์เมเนีย บุกชนะบุดวิด 1-0 หรือ 2-1 ครับไอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสไอซ์แลนด์ฝรั่งเศสจะชนะไอซ์แลนด์ครับและจะชนะเยอะด้วยครับ ฮังการีกับโปรตุเกสโอ้โหคู่นี้สูสีมากแต่สุดท้ายแล้วได้เป็นโปรตุเกสที่จะชนะฮังการีครับ บอสเนียกับออสเตรียออสเตรียจะบุกชนะบอสเนียครับ แล้วก็ไซปรัสโรมาเนียโรมาเนียจะบุกชนะไซปรัสครับนอร์เวย์มอลโดวานอร์เวย์ชนะมอลโดวาแน่นอนครับมีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับ มาร์ตินโอเดกาครับน่าจะทำได้ น่าจะเก็บ3คะแนนได้แล้วก็แอลเบเนียกับรัสเวียคู่นี้แอลเบเนียชนะครับแล้วก็เซอร์เบียอังกฤษอังกฤษชนะครับโอเค นี่คือทั้งหมดของฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกโซน ยุโรปนะครับผม อันนี้มาดูโซนอเมริกาใต้กันบ้าง นะครับ โซนอเมริกาใต้ใช่ไหมเดี๋ยวดูตารางคะแนนนิดนึงก็ได้ ตอนนี้อาร์เจนตินาที่1ครับ มี35คะแนน เอกวาดอร์ครับ25คะแนน บราซิลครับ25คะแนนอุรุกวัยครับ24คะแนนปารากวัยครับ24คะแนน โคลอมเบียครับ22คะแนน เวเนซุเอลา18คะแนน โบลิเวีย17คะแนนเปรู12คะแนนแล้วก็ชิลีครับ10คะแนนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าชิลีมีเพียงแค่10คะแนนเท่านั้นถึงแม้ว่าจะมีนักเตะ ที่ค่อนข้างมีชื่อไม่ว่าเป็นอเล็กซิส ซันเชสหรือว่าคาร์ดิโอบาโวนะครับแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าพวกเขาหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางจนได้ ไม่น่าเชื่อครับ ทำการแข่งขันกันนะครับกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่าวันศุกร์วันเสาร์อะไรเงี้ยนะครับ วนๆกัน ก็เหลือ2เกมสุดท้ายแล้วนะครับผมมีอาร์เจนเจอกับเวเนนะครับก็อาร์เจนจะชนะเวเนอยู่แล้วแหละครับผมอาร์เจนตินาไม่น่าจะพลาด แล้วที่สำคัญตอนนี้เป็นจ่าฝูงดูแล้วยังไงก็หายห่วงครับได้ไป บอลโลกรอบสุดท้ายที่ แคนาดาสหรัฐและเม็กซิโกแน่นอนครับ โคลัมเบียกับโบลิเวียโคลัมเบียจะชนะโบลิเวียครับปารากวัยเอกวาดอร์ ผมว่า ปารากวัยน่าจะชนะเอกวาดอร์ครับ อุรุกวัยเปรูอุรุกวัยชนะเปรูครับบราซิลชิลีบราซิลชนะชิลีครับโอ้เจ้าถิ่นชนะหมดเลยครับ5คู่ แล้วเกมสุดท้ายครับ แข่งกันกลางสัปดาห์หน้านะครับมีเอกวาดอร์อาร์เจนตินา โบลิเวียบราซิลชิลีอุรุกวัย แล้วก็เปรูปารากวัยเวเนซุเอลาโคลัมเบียเอกวาดอร์ มีสิทธิ์พลิกล็อกชนะอาร์เจนตินาได้นะ ไม่แน่นะอย่าประมาทเพราะอาร์เจนตินาอาจจะลอยลำไปแล้วอาจจะปล่อย นะครับแล้วก็โบลิเวียบราซิลบราซิลชนะแน่นอนชิมีคาร์โลเชลติคุมนะครับไม่น่าจะพลาดน่าจะชนะทั้ง2เกม แล้วก็ชิลีอุรุกวัย ชิลีดูแล้วยังไงก็ไม่น่าเข้าดูแล้วน่าจะเป็นอุรุกวัยที่ทำได้ดีกว่าจะบุกชนะชิลีครับเปรูกับปารากวัย ปารากวัยไม่น่าชนะเปรูจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านแล้วก็ มีสิทธิ์เสมอเปรูกับปารากวัย แล้วก็เวเนกับโคลัมเบีย เวเนซุเอลาแพ้โคลัมเบียครับผมโอเค ได้ประมาณนี้ นะครับยังไงก็รอลุ้นกันนะครับโอ้โหมันมากเลย นะเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าบอลโลก 2026 นะครับผมที่จะจัดขึ้นกลางปีหน้าครับที่ประเทศแคนาดาสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกนะครับผมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยหน่อยสักหน่อยนะครับผม TOZE เว้นวรรค CHANNEL ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจาะก่อนเกม Match Focus yeah.